สถานการณ์ในวงการ e-sport บ้านเราตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเดือดเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกับการแข่งขันที่เพิ่งจบไปอย่าง PUBG Nations Cup 2024 ที่แข่งขันกันแบบจะโคตรจะดุเดือด และแน่นอนว่าทีมชาติไทยของเราเองก็ได้สร้างชื่อเสียงเอาไว้ไม่น้อย ภายในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน และในวันนี้เราก็จะมาเก็บรวบรวมโมเมนต์สำคัญและไฮไลท์เด็ดๆของทีมชาติไทยกันว่ามันมีช็อตไหนกันบ้าง จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยดีกว่าครับ การแข่งขัน PUBG Nations Cup ถือเป็นอีกหนึ่งเวทีระดับโลกที่ทีมชาติไทยได้เข้าร่วมมาตั้งแต่ปี 2019 และในทุกๆปีทีมไทยก็ได้แสดงให้เห็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่การเปิดตัว โดยในปีแรกทีมไทยสร้างผลงานที่น่าประทับใจ โดยการจบที่ 6 ใน PNC 2019 ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีในเวทีใหญ่แบบนี้ ก่อนที่ต่อมาในปี 2022 ผลงานของทีมก็ดูเหมือนจะ drop ลงไปเล็กน้อย โดยการจบอยู่ที่อันดับที่ 10 แต่พวกเขาก็ยังแสดงถึงความพยายามและความสามารถในการแข่งขันกับทีมระดับโลก และเมื่อเข้าสู่รายการ PNC ในปี 2023 ทีมชาติไทยก็พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ด้วยการจบอันดับที่ 5 ซึ่งแฟนๆ เนี่ยก็จะเริ่มเห็นการกลับมาของทีมชาติไทยที่แข็งแกร่งและมีความหวังมากยิ่งขึ้น ซึ่งมันก็นำมาสู่ในปี 2024 ทีมจากประเทศไทยนั้นถือได้ว่ามีการเตรียมตัวที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ ซึ่งแฟนๆ ต่างก็คาดหวังว่าพวกเขาจะสามารถทำผลงานได้เหนือกว่าปีที่แล้ว ด้วยการพัฒนาทั้งในด้านของกลยุทธ์และทักษะการเล่น อีกทั้งก็มีผู้เล่นที่มากประสบการณ์และมีฝีมือที่เฉียบคม ทีมชาติไทยได้มีการประกาศรายชื่อผู้เล่นชุดที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน PUBG Nations Cup 2024 ซึ่งปีนี้ก็มีการคัดเลือกนักแข่งฝีมือเยี่ยม ที่ผ่านประสบการณ์แข่งขันมาอย่างเข้มข้น โดยหนึ่งในไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการที่ Luxury และก็ Jacob จากทีม E-Arena ได้ถูกเพิ่มเข้ามาใน 2 รายชื่อแรกของทีมชาติไทย ทั้ง 2 คนเคยสร้างความประทับใจ และฝากผลงานเอาไว้ในทีม E-Arena ให้คว้าตำแหน่งรองแชมป์ในรายการ PUBG Global Series 4 2024 เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา นอกจากนี้ทีมได้รับการเสริมกำลังด้วยผู้เล่นคนสำคัญอย่าง Nourinz จากทีม Day Trade Gaming ผู้ที่สร้างผลงานสุดโดดเด่นมาจากการคว้าตำแหน่ง Most Kill ในการแข่งขัน PTS 2024 เฟส 2 ด้วยสถิติ 91 kill และ Flukky จากทีมธีรทรไฟผู้ที่รับการเสนอชื่อจากเหล่า pro player ว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สามารถเสริมศักยภาพให้กับทีมชาติไทยได้ และผู้เล่นคนสุดท้ายของทีมชาติไทยนั้นก็คือ Lericz ซึ่งได้รับเลือกเข้าทีมจากการโหวตแฟน PUBG ด้วยคะแนนสูงถึง 57% ซึ่งเป็นการเสริมทัพที่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมชาติไทยในการสู้ศึกครั้งนี้ เห็นได้ชัดว่าทีมชาติไทยของเรานั้นมีความแข็งแกร่ง และมีผู้เล่นที่มากประสบการณ์พร้อมรบกับทุกคน ซึ่งในการแข่งขันทีมชาติไทยก็ไม่ทำให้พวกเราต้องผิดหวัง และสามารถแสดงฝีไม้ลายมือระดับปีศาจไล่ยิงคู่แข่งจากชาติอื่นแบบยับ และนี่ก็คือไฮไลท์ทั้งหมดของทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์นี้ เหตุการณ์ที่ 1 Flukky 3 kill งัด AUS ในเหตุการณ์นี้ชาติไทยของเราได้เริ่มฉายแสงออกมาอย่างร้ายกาจในเกมที่ 2 ของวันแรก ด้วยการที่พวกเขาสามารถเข้าไปอยู่ top 4 ทีมสุดท้ายที่ยังเหลือรอด และวงก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายที่กำลังบีบเข้ามา สถานการณ์ของทีมไทยตอนนั้นค่อนข้างเสี่ยงนิดหน่อย เพราะยังมีทีมจากออสเตรเลียที่อยู่ใกล้ๆ และพร้อมที่จะงัดกับพวกเขาอยู่ตลอดเวลา และแล้วเมื่อการปะทะมาถึงแบบไม่ทันตั้งตัว ทีมชาติไทยที่เหลือ3คน ก็โดนเปิดก่อนจนร่วงไป 2 เหลือเพียงแค่ Flukky คนเดียวเท่านั้น แต่เขาก็ยังคงเยือกเย็นและทำการส่งวิญญาณแรมโบ้พร้อมกับยกปืนคู่ใจอย่าง M249 ขึ้นไปยิงกราดยิงแจกเม็ดยาสีทอง ใส่ทีมจากออสเตรเลียจนล้มเกลี้ยงไป 3 คนรวด และทีมพวกเขาออกจากการแข่งขัน พร้อมกับ reset ชุบเพื่อนร่วมทีมของตัวเองให้กลับมาจนสามารถรอดชีวิตได้ และทำให้ทีมไทยรอดตายมาได้หวุดหวิดเรียกได้ว่าเป็นช็อตแรกที่สร้างเสียงให้กับแฟนชาวไทยได้เป็นอย่างดี แต่ก็น่าเสียดายพวกเขาจบเกมนี้ไปได้แค่เดียวที่ 3
ไทยของเราหวังเอาแค่6 kill Jacob น็อกติ๊กกตันครับ
เอาละฮะ
ถ้าได้ตรงนี้จะ6 kill ตามที่ผมบอกนะพี่อาร์ต
บุบบับบุบบับ โอ
อ้าวโนมันตี้มาแล้ว Jacob มาแล้ว
้
Flukky ระเบิดกับติ๊กกตันไปแล้วมันตี้มาน็อกได้แล้วเทได้
เฮ้ยทันเฟอร์มาทิ้ง
Flukky Flukky double knock ท่านผู้ชม
M249 ให้ทิ้ง
เฮ้ยแล้วเจอดึงจังหวะ
เฮ้ยทิ้ง
เจ็บหนักเจ็บหนักเรียบร้อย Flukky triple kill ท่านผู้ชมเรา7 kill
พุกกี้นะครับเคลียร์ให้ออสเตรเลียจบอันดับ 4 ไปแล้ว
เหตุการณ์ที่ 2 เก็บเกาหลี ในเหตุการณ์ที่ 2 ของการแข่งขัน PUBG Nations Cup 2024 ทีมชาติไทยของเรานั้นทำให้วงการ PUBG บ้านเรากลายเป็นที่กระแสร้อนแรง และสร้างเสียงฮือฮาเป็นอย่างมาก ด้วยการโชว์ฟอร์มสุดโหดผิดกับวันแรก เปิดประเดิมเกมนี้ไปได้ดีกว่าที่คาด และหนึ่งในโมเมนต์ที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือ เมื่อทีมไทยกำลังขับรถดิ่งเข้ามา เพื่อที่จะหาพื้นที่ได้เปรียบเล่นในวง ซึ่งตอนนั้นเส้นทางที่พวกเขากำลังตรงไป ดันมีทีมเจ้าบ้านอย่างเกาหลีใต้กำลังคุมโซนในส่วนนั้น ด้วยการพยายามปิดทีมอื่นด้วยการเล่นแยกกัน ซึ่งมันเกิดความประมาทขึ้น เมื่อเปิดโอกาสให้ทีมไทยสามารถเข้าประชิด และยึดพื้นที่ได้ดีกว่าทำให้พวกเขาเริ่มไหลอย่างต่อเนื่อง จัดการเปิดเก็บสมาชิกทีมเกาหลีไปถึง 3 คนด้วยกันในช่วงเวลาเพียงไม่กี่วินาที ซึ่งช็อตนี้เองเนี่ยก็เรียกเสียงให้กับชาวไทยได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ
คอรี่ ยังไงขอมาโซไหลตายให้ตะกี้เป็นที่เรียบร้อยเฮเว่นเข้ามาดักแล้วอย่างที่ผมบอกนะอาจจะต้องซัดนะอย่างที่ผมบอก
เฮ้ยชนเหรอ เอาสวยนะเพราะว่าเกาหลีเล่นแยกจาน
ภาพตัด เกาหลีเล่นแยกแล้วคอรี่เปิดให้หน่อยแล้วเบอร์เอ้ย มี damage จากลูกกงครับเมื่อสักครู่นี้
สวยงามจัด ยังไงดีแล้วไทยเข้ามายึด position รอตบหลังคุณผู้ชมถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในวงแต่ว่าได้กดหัวเลยครับ
เฮ้ยระวัง ระวังระวังระวัง
ไม่โดนคุณอย่าไปทักดิจะทักแล้วมันจะโดนเอา Lericz ยังไงเห็นชัดเจนครับเกาหลีประมาทไปนิดนึงแบบนี้บดีกับไทยและส่งคอรี่ออกอันดับ7เลยครับฟุกกี้ได้
เอา 8 kill
kill 8 kill จากไทยแลนด์
แล้วต้องเดินเคลียร์มาตรงนี้ Nourinz ปิดทางด้านของเฮเว่นไปครับผมอย่างรวดเร็วเข้าหัวมาตอนนี้เกาหลีโดนไทยโกแล้วขอมาตรงนี้เป็น
เฮ้ย
Lericz ได้ซาลุของแท้ของแท้ของแท้แท้วะ
มาเป็นเพลงเลย9 คิวจากไทยแลนด์คุณผู้ชมลั่นจัดเลยครับไทยตอนนี้
เป็นไง เหลือเชื่อ
เหตุการณ์ที่ 3 19 kill มากที่สุดในการแข่งขัน ต่อมาจากเหตุการณ์ที่แล้ว เพราะว่าหลังที่ยึดครองพื้นที่และเก็บสมาชิกทีมเกาหลีใต้ไปได้หมด ทีมไทยก็เดินหน้าต่อด้วยความพยายามควบคุมพื้นที่ และคอยไล่เก็บชาวบ้านตามขอบวงไปเรื่อยๆ จนเหลือแค่ 3 ทีมสุดท้ายอย่างอาร์เจนตินาและก็นอร์เวย์ ในขณะที่นอร์เวย์กับอาร์เจนตินากำลังใส่นัวกันอยู่ ทีมไทยก็ไม่รอช้า เข้าไปแจมเก็บผลงานในตอนสุดท้าย และจัดการแจมลัดสมาชิกทีมอาร์เจนตินาไป 2 คน จากนั้นก็เป็น fight ต่อกับสมาชิกทีมที่เหลืออยู่ของทีมนอร์เวย์จนสามารถคว้าไก่ในเกมนี้มากินได้อย่างสวยงาม แถมในเกมนี้ ทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็ซัดเก็บ kill รวดไปถึง 19 kill ซึ่งถือได้ว่าเยอะที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้เลยก็ว่าได้
ถูกต้องครับผม
ตีกันไปเลย จังหวะนี้ลุกทเวลเลยครับ เจ็บจานและ Jacob ได้ไปเลยครับ คิวมารัวๆเลยครับ top 5 แล้วตอนนี้
ตอนนี้เดินไปโก้
เฮ้ยไอเนิร์นนี้คุ้นๆมา
ขุนจันฮะ
ที่คัดไปอ่ะ
แล้วตรงนี้ขอมา
มองจัด
แล้วเป็นจีนครับผมได้อีมิงเราได้โดนไปงานเข้าเลยครับตอนนี้ทางด้านของอาร์เจนตินาไทยพยายามจะ secure ให้อยู่พอผมว่าเดินเข้ามายัด จีมกดหัวฮิปไฟเก็บอีกหนึ่งครับผมอาร์เจนเหลือ2 นอร์เวย์เหลือ4
ได้อีก
3ก่อน
ได้ไหมแล้ว Nourinz ได้ใส่เส้นไปเป็นการ last shot เลยครับตอนนี้อาร์เจนตินาคนสุดท้ายดับคิงต้องทำอะไรแล้วเป็น
ลาช็อต
Jacob ที่มาซ้อนหลัง 4-4 ตอนนี้คุณผู้ชมไทยกับนอร์เวย์เลยครับมาลุ้นกัน Lericz
สวยเลลิงก็ได้เลลิงระวังเฮ้ยระวัง
เหลือ10ยังไงก่อเขาแตกด้วยใจเย็นๆก่อน
ใจเย็นๆ
Flukky 15 kill ถ้าได้หมด 19 Flukky
เฮ้ยได้ดิ เราหน่อยพวกกี้อย่าลึกอย่าแหลมเลลิงเทมาสวยหนึ่งนกตรงนี้เทกันดีมากครับมุมคอนของเราแล้วระเบิดลูกดีย้อยมาเขากดมาปัดวันอุ้ย3-3
โอ้ยเชิง เฮ้ยอย่า
3-3ขึ้นมาแล้วผู้หินเอ้ยจึ๊บอย่าใจเย็นๆ
โอ้โหจีมยังจะเอาสู่แต่เขาก่อแตกเลยครับตอนนี้ไทยเราประคองอยู่และได้ Nourinz สวนไปแม่นจัดเลย Nourinz เกมนี้ยังไงดีเลยครับ3-2ได้เปรียบจัดๆต้องค่อยๆนะ
ซ้ายระวังซ้ายระวังซ้าย
ผมบอกเลยเฮ้ยเพิ่งเกมแรกนะจาน
ระวังระวัง เฮ้ย2-2มันเดือดจัดเลยว่ะท่านผู้ชมเหลืออะไร
2-2 ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่กระสุนเขาจะหมด เชิงไป
เหลืออะไร
Nourinz เชิงอยู่ได้อยู่คุณผู้ชมใจเย็นๆผมบอกเลยได้อยู่ Nourinz
17นัด เฮ้ย ใจเย็น Nourinz เฮ้ยเดี๋ยว
ยังไงจะเสียวคุณเนี่ยแหละ Nourinz
เขาชุบ
ชุดเดียวเลลิกได้อยู่พิเกอร์ชุบได้เลยครับแต่ว่ายังไม่ชุบ
ไทยชุบได้
Flukky นะ
ค่อยๆอีกนิดหนึ่งเหลือ 2-1 2-1 2-1 เรียบร้อยเอาให้ได้เอาให้ได้เขา
แล้วต้องไป ยังไง คนไหน ได้ เดินรู้ว่าเจ็บกดหัวเลย
ยังไง
Nourinz กดหัวหรือเปล่าชัดเจนเลยครับไทย
ไทยแลนด์เรียบร้อยไทยแล
สวยงาม
นด์มาครับผมเกมแรกของวันนี้ winner winner chicken dinner โอ้ยลุ้นกันแบบ
19 kill ป่ะ20 kill
โอ้คือมันเกินเบอร์มาเธอกินไก่อะดิ
เหตุการณ์ที่ 4 คาบ้าน ไฮไลท์อันนี้ภูมิใจนำเสนอเพื่อนๆเลยล่ะครับ เพราะว่าเดือดไม่แพ้กัน เนื่องจากในช่วงต้นเกมที่ทีมไทยดันมาโป๊เจอกับทีมเกาหลี หรือก็คือเจ้าบ้าน ซึ่งพวกพี่แกก็ดูเหมือนว่าจะอยากงัด และพยายามปิดทีมไทยออกไปให้ได้ก่อน จากที่ตอนแรกคิดจะเข้ามาใส่เพื่อเขี่ยทีมไทยออกไป แต่ว่ากลับโดนทีมจากประเทศไทยเราสวนกลับเก็บเรียบยกทีม บอกได้คำเดียวว่าคาบ้านกันเลยล่ะครับ ซึ่งช็อตนี้เนี่ยก็สร้างความสะใจกับเพื่อนชาวไทยของเราได้เป็นอย่างดีเลย
Nourinz จะถึงแล้ว
มุมไม่สวยครับ Nourinz ต้องได้ Nourinz
Nourinz ได้สอง
มาดิมาดิยังไงอะยังไงอะก็มาดิวะเอาดิ
ยังไง ยังไงอะ
สองนกเอายังไงอะนี่ตรงนี้
เสิร์ฟไปเสิร์ฟกิมจิคืนไปผมว่าได้อยู่ต้องไม่ได้มีผ่านอยู่แล้วรู้ครับ
ใจเย็นเฮเว่นเขาจะเอาอย่างงี้ Nourinz เห็นนะขอมาจาก
ดูนี่เห็น
Nourinz ตรงนี้เจออย่าวังเอ้
เจ็บ ได้ดิ
ยมาสิมาสิ
รู้ คนสุดท้ายโซยังไงจะเป็นหนึ่งอย่าเพิ่งซ้ำ
เฮ้ยอย่าวังอย่าให้เขาลากอย่าให้เขาลาก
อย่าเพิ่งซ้ำแต่ว่าสโมกมันบางสวยงามเลยครับมีสโมกเกิดขึ้นจังหวะนี้
มาดิ มาดิ
Lericz แจ้งตำแหน่งชัดเจนเห็นชัด
ค่อยๆเล่น reset ขึ้น reset ขึ้นได้ขอไปดิ
เพราะ
Nourinz
ชัดเจน
Jacob ช่วยไม่ได้นะมุมนั้น Jacob
แต่ Lericz 1-1เพื่อนไม่สอนสโมกแต่เขาเอาเรียบร้อยเลยครับสวยงามนะคาบ้านไปเลยคุณผู้ชม
ระวังระวังเล ย ขาบ้าอนายเลเต็ดยังไงครับโคตรตาใจเลยฮะจีมเก็บก๊อตวีไปด้วยครับผมจะมาเอาเราว่าไงพี่โก
จะมาเอาใช่
โอ้พาขึ้นว่ะ
เอ้ยใจเย็นๆนั่งลงก่อน
ขึ้นจริงเมื่อกี้
โดยนี่ก็เป็นไฮไลท์ทั้งหมดที่พวกเราคิดว่าน่าจดจำที่สุดในการแข่งขัน PUBG นี้ของประเทศไทย โดยทีมชาติไทยของเราก็ถือได้ว่าทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากที่สุด และสามารถจบอันดับได้ดีกว่าที่เคยเป็นด้วยอันดับที่ 3 ของการแข่งขันได้ โดยทีมไทยสามารถชนะความท้าทายจากทีมชั้นนำจากทั่วโลกได้อย่างน่าประทับใจ ซึ่งตรงจุดนี้มันก็แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของทีมอย่างต่อเนื่อง บวกกับความสามารถในการแข่งขันที่อยู่ระดับสูงมากอีกด้วย ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถคว้าแชมป์มาได้ก็ตาม แต่การจบลงด้วยอันดับที่ 3 ก็นับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เรียกได้ว่าสู้ได้สมศักดิ์ศรีมากๆ ซึ่งหลังจากจบการแข่งขันไป แฟนๆ ชาวไทยต่างก็มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับผลงานของทีมชาติไทยใน PUBG Nations Cup 2024 ส่วนใหญ่ก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น และก็ภาคภูมิใจในตัวของนักแข่งทุกคน พวกเขาชื่นชมว่า line up ในปีนี้มีความสามารถและเล่นกันได้อย่างสุดยอด ถึงแม้ว่าทีมไทยจะจบลงด้วย top 3 เท่านั้น แต่การเล่นที่ดุดันและทักษะที่น่าทึ่งของทีมชาติไทย มันก็ทำให้การแข่งขันเต็มไปด้วยความสนุก ไม่มีเบื่อเลยแม้แต่เกมเดียว ได้ลุ้นทุกแมตช์มีหลายคนที่แสดงความเสียดายเล็กน้อยว่า ทีมไทยน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ แต่ก็เห็นพ้องตรงกันว่าผลงานในปีนี้ของทีมชาติไทยนั้น เป็นที่น่าประทับใจ และสร้างความภาคภูมิใจ ให้กับแฟนๆ PUBG ในไทยนั่นเอง นอกจากนี้มันก็ยังมีอีกสถิติที่น่าประทับใจจากทีมชาติไทย ในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะพวกเขาคือทีมที่ทำ kill ได้มากที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ โดยรวมแล้วทำไปได้ถึง 99 kill ซึ่งถือได้ว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม ที่แสดงถึงความแข็งแกร่ง และการเล่นที่ดุดันของพวกเขาตลอดการแข่งขัน สถิติในครั้งนี้มันก็ยิ่งตอกย้ำถึงความสามารถของทีมไทยชุดนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ที่แฟนๆ ต่างก็ให้ความภูมิใจ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นกันบ้าง หรือว่าคิดว่ามีช็อตไหนเนี่ยที่มันเป็นช็อตที่ว้าว ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ